สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วขวัญข้าวน้อย เล่นสนุกสนานเพลิดเพลิน ตามด้วยลุงข้าวเม่า คอยนั่งเฝ้า ไม่รู้นั่งเฝ้าหรือนั่งหลับ แข็งแรงสดใส เก่งมากๆ ร่าเริงนะคะ กินได้ เอ้า <laughs> ลุงข้าวเม่ากำลังนอนหลับอยู่ โอ้ยลุงข้าวเม่างงเลยคราวนี้ ใครทำอะไร <laughs> ดูสายตา สายตาลุงข้าวเม่า <laughs> น้องซนเหรอลูก อ๋อ น้องซน ทำหนูเหรอครับลูก โอ้ หนูกำลังหลับ น้องเนี่ยอย่าซนมากนะ ลุงกำลังหลับนะ ใครจะนอนก็นอนไปเถอะ หนูไม่นอน หนูไม่ง่วง นี่ขนาด ยายไฝยังสลบเลย <laughs> นี่ไม่นอน หนูไม่นอน <laughs> หนูจะเล่น โอ้ย เนาะ โอ้ย <laughs> ซนจริงๆ เออ <laughs> ตัวน้อยเดียว เขาเขาเมาไปโน่นละ เขาเมาบอก พี่รำคาญ พี่จะนอนก็ไม่ได้นอน พี่หนีมาตรงนี้ดีกว่า ดู สมศรี <laughs> ท่านอนไม่ลูกอ่อน ท่านอนคนท้อง มั่วรำคาญใช่ไหมลูก มั่วรำคาญน้อง ใครจะนอนก็นอนโลด <laughs> หนูจะเล่น <laughs> หนูไม่นอน หนูจะเล่น ใครจะนอนก็นอนโลด พี่เทาๆมาทักทาย <laughs> ทำไมน้องคึกคักจัง นั่งตักแม่เหรอลูก ดูน้องสิดูน้องสิโอ้ยคึกคัก อ๋อนั่งข้างๆแม่ จ้า แม่รักเทาๆนะคะ จะมานั่งขอความรักทุกวัน นั่งข้างๆมองหน้าแบบเนี้ยขอความรักทุกวัน บอกรักกันทุกวันเราอะ ดูที่น้องเล่นดูสิโอ้ย ซนจริงๆ หนูไม่ง่วงค่ะใครจะนอนก็นอนโลดเลย <laughs> อย่าทำน้อง <laughs> เทาๆ ครับข้าวสุกเรียก ใครจะนอนก็นอนโลด <laughs> นอนกันหมดพี่ๆง่วงกัน มะลิน้อยก็นอน คนนี้ก็จะมาเฝ้าแม่ <laughs> สลบแป๊บ <laughs> เวลาโดนพี่ๆก็ขู่สลบแป๊บ <laughs> ฉลาดมากเลยเราอ่ะฮะ เออเวลาพี่เขาขู่ทำเป็นสลบ อืม เหนื่อยแล้วล่ะ น่าจะเหนื่อยนั่งพักอะยังจะไปต่ออีก เออ เล่นนานมากเลยเนี่ยเราอะฮะ เล่นคนเดียวก็สนุก จะไปต่ออีก